สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูนะคะ EP 3 แล้วนะคะ ไพ่ อยากบอกอะไรนะคะ พี่ไพ่ร่วงมาเยอะมากเลยนะคะสงสัยไม่ได้ออกมานานนะคะแม่หมอก็ติดภารกิจนะคะภารกิจทำงานกลางวันนะคะบางทีก็มี OT บ้างนะคะกลับมาก็ ร่างกายนะคะเหนื่อยล้านะคะ วันนี้เลิกเร็วนะคะเลิกเร็วก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มาเปิดไพ่ EP 3 เนาะ EP 3 นะคะ ไพ่ อยากบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ ขอ5ใบนะ1ใบออกมาแล้วนะคะ ว้าว สักครู่นะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไง และพี่ไพ่อยากแนะนำอยากเตือนอยากบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ ไพ่ที่ออกมานะคะเพื่อนๆ ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะถึงการโปรเทคพลังงานของคุณนะคะการป้องกันการปกป้องนะคะการปกป้องพลังงานของตัวคุณเองนะคะแล้วก็ มันมีในเรื่องของการ ที่ การให้และการรับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ ช่วงนี้คุณให้ระวังนะคะ ระวังเกี่ยวกับ จะมีคนมาขอหยิบยืมเงินของคุณอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะ มีเกณฑ์นะคะได้จ่ายเงินไปนะคะ ในส่วนที่มันไม่ค่อยเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะคะหรือ ก็เนี่ยมองดูว่าจะเป็นการที่มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะแต่คุณก็ ไพ่อยากแนะนำให้คุณน่ะ คือพิจารณาให้ดีๆนะคะพิจารณาให้ดีๆเกี่ยวกับการที่จะให้คนคนนี้คุณต้องรู้จักเขาด้วยว่าเขาคือใครนะคะเขาจะสามารถนำกลับมาคืนเราได้ในเวลาที่เหมาะสมไหมนะคะหรือเขาเคยทำผิดพลาดกับเราไหมนะคะคุณต้องดูด้วยนะว่า คนคนนี้นะคะ ที่จะมาหยิบยืมเงินคุณเนี่ยนะคะหรือว่าจะมาให้คุณนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องจ่ายเงินออกไปนะคะคุณต้องโปรเทคพลังงานของคุณนะคุณต้องปกป้องเงินในกระเป๋าของคุณไว้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะปรับ balance ปรับพลังงานนะคะการปรับ balance ปรับพลังงานนะคะมองดูว่า คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะ เนี่ยได้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับคนที่คุณรักนะคะคนที่ จะทำให้คุณได้เสียเงินเนี่ยมีโอกาสเป็นคนรักของคุณเป็นครอบครัวของคุณเป็นเพื่อนรักของคุณนะคะมีโอกาสอย่างยิ่งเลยนะคะคุณก็ดูดีๆแล้วกันนะคะดูว่าคุณสมควรที่จะให้เขาไหมนะคะสมควรที่จะนำเงินไปลงทุนไหมก็ดูดีๆนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะมี 50-50 นะคะแต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายออกมานะคะเป็นไพ่ที่ถ้ามันอึดอัดนะคะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าคุณไม่พอใช้อย่างเงี้ยคุณก็ปฏิเสธเขาไปได้นะ มาวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะไพ่ที่แนะนำก็คือไพ่ที่โปรเทคพลังงานนะคะไพ่ที่โปรเทคพลังงานของคุณนะคะคุณ บางทีก็ ไม่อยากจะปฏิเสธเนาะปฏิเสธไม่ค่อยเป็นใช่ไหมปฏิเสธไม่ค่อยได้นะคะแล้วเนี่ยคุณดูนะถ้าคุณปฏิเสธเขาไม่เป็นน่ะ คุณก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เหมือนกับโดนมัดมือชกนะคะ ซึ่ง คนที่จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณอ่ะ ก็อาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะครอบครัวนะคะหรือไม่ก็ เพื่อนเพื่อนที่คุณรักเพื่อนรักของคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นไพ่อยากบอกให้คุณปรับพลังงานแล้วก็ดูพิจารณาให้ดีๆนะคะว่าการที่จะจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะคุณสมควรไหม ที่จริงแม่หมออยากจะแนะนำนะคะถ้ามันขัด กับเรานะคะเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะเขาขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยเราสามารถช่วยเหลือเขาได้แต่ว่าคุณต้องไม่เดือดร้อนนะคะ คุณต้องไม่เดือดร้อนเด็ดขาดเลยนะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะนั่นคือการช่วยเหลือที่ถูกต้องนะคะเป็นการให้การรับที่ถูกต้องถ้าคุณให้เขาไปแล้ว คุณเดือดร้อนไหมคุณต้องคิดดูนะคะไพ่ใบนี้ไพ่อยากแนะนำคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักก็ตามคุณต้องบอกเขาด้วยเหตุผลนะคะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็บอกว่าไม่มีหรือว่าคุณมีไม่พอที่จะให้เขาอย่างนี้นะคะคุณก็หาเหตุผลดีๆนะคะแล้วก็ค่อยๆคุยกับเขานะคะเพราะว่า เงินน่ะกว่าเราจะหามาได้นะคะมันก็ลำบากยากเข็ญอยู่เหมือนกันกว่าที่จริงแล้วมันก็คือถ้าเราโฟกัสถ้าเราคิดว่าเงินหาง่ายมันก็หาง่ายแต่ว่าการที่จะรักษาเงินไว้ให้อยู่กับเราได้นานๆเนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ ยากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะให้ใครยืมเงินไปนะคะ คุณต้องพิจารณาเนาะก็พิจารณาถ้าให้ไปแล้วคุณไม่อยู่ในสภาพเนี้ย เหมือนโดนกักขังอะ่ะเหมือนแบบโดนมัดมือชกอะ่ะคุณต้องปกป้องพลังงานแบบไพ่ใบนี้นะคะ นะคะถึงแม้จะเป็นคนที่คุณรักก็ตามนะ คุณต้องดูว่าคุณเดือดร้อนไหมนะคะถ้าคุณไม่เดือดร้อนโอเคคุณให้เขาได้นะคุณให้เขาได้เลยนะคะดีซะอีกด้วยนะคะแต่ถ้าคุณเดือดร้อนนะคะ แม่หมอแนะนำว่าให้ปฏิเสธ เราต้องหัดปฏิเสธคนให้เป็นนะคะเพื่อนๆเพราะถ้าเราปฏิเสธคนไม่เป็นสุดท้ายแล้วอ่ะ บั้นปลายหรือช่วงสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องผิดกันอยู่ดีนะคะ สู้ให้เราฝึกปฏิเสธเป็นตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ นอกจากเรื่องการเงินแล้วพี่ไพ่อยากจะแนะนำเรื่องอะไรอีกไหมนะคะดูนะคะ พี่ไพ่อยากแนะนำอะไรอีกไหมนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะของคุณนะคะออกมาขอสัก3ใบนะคะ1ใบแล้วนะ ก็ พิจารณาให้ดีๆนะคะเพื่อนๆเยอะไปนะคะไม่เอา1ใบ1ใบออกมา เอาพี่ไพ่ไม่ยอมออกอ่ะเดี๋ยวดู1ใบนึงนะอยากแนะนำอะไร เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ของราชินีเหรียญ พี่ไพ่เขาอ่ะจะบอกว่า ทุกคนเขามองคุณว่าเป็นคนที่เหมือนเป็นคนมีเงินน่ะเป็นคนที่แบบอยู่ในระดับสูงแล้วของการมีเงินเลยนะคะ ก็คือเขาเห็นคุณอุดมสมบูรณ์อ่ะเขาเห็นคุณมีทุกอย่างอ่ะแต่คุณรู้ไหมว่ากว่าคุณจะหาเงินก้อนนี้มาได้กว่าคุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มาได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะให้ใครหยิบยืมเงินไปนะคะคุณจะต้องพิจารณาดีๆว่าเขาเป็นใครนะคะแล้วก็คุณจะต้องดูนะคะ ว่าเขาเคยบิดพริ้วกับเราไหมนะคะแต่ถ้าช่วยเหลือได้ ถ้าไม่ได้เบียดเบียนตัวเองอ่ะคุณก็ช่วยเหลือไปเพราะคุณเป็นคนใจดีนะคะคุณก็เป็นห่วงคุณก็อดช่วยเหลือเขาไม่ได้อยู่ดีนะคะดังนั้นแล้วนะคะถ้าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอค่ะอย่าทำให้ตัวเองอึดอัดนะคะ เผลอๆเนี่ยแม่หมอดูเนี่ยมีแนวโน้มที่คุณจะปกป้องพลังงานตัวเองไม่ได้ด้วยนะ เผลอๆคุณจะให้เขายืมนะแล้วคุณก็จะอยู่ในเนี่ยสภาวะอย่างนี้นะคะดังนั้นถ้าให้เขายืมแล้วคุณต้องสบายใจด้วยนะ ถ้าให้เขาหยิบยืมเงินไปคุณต้องสบายใจนะคะ ถือว่า ได้ช่วยเหลือ คนที่คุณรักได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะก็ เพราะว่าถึงไม่ให้คุณก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีเห็นไหมนะคะเดี๋ยวแม่หมอหยิบไพ่อ่ะ มีโอกาสจะได้คืนด้วยนะคะก็ยังไงก็ถ้าช่วยได้ก็ช่วยเขาไปนะคะ แต่แนะนำว่าอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะก็ยังแนะนำเหมือนเดิมอีกนะคะแล้วก็ จะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองนะ จะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองจะมีความสุขกับเพื่อนนะคะแล้วก็ ไม่พ้นเพื่อนนะที่จะมาหยิบยืมเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือนะคะก็ ยังไงแล้ว อยู่ที่เรานะถ้าช่วยแล้วไม่อึดอัด ทำทุกอย่างนะที่เราไม่อึดอัดนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นก็ไพ่แนะนำประมาณนี้นะคะ คุณน่ะโชคดีอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ดวงดีโอเคอยู่แล้วนะคะมีเพียบพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ ใช้สติพิจารณาดีๆนะคะ ก่อนที่จะ เอาเงินให้เขาไป เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ EP 3 ก็ให้แนะนำประมาณนี้นะคะขอบคุณ